สวัสดีครับข่าวเด่นวันนี้ Online นะครับ
สวัสดีค่ะข่าวเด่นวันนี้ Online ค่ะ
สองคนเล่นตอนไหนยังไงคะ
พวกเราเล่นตอนลงรักปิดทองค่ะ
อ่าชื่ออะไรยังไง
ชื่อเบลยาดลินเทียมทรัพย์ค่ะ เล่นบทเป็นเพนค่ะ
ผมชอปเปอร์ชนาทิพย์ครับ รับบทเป็นสิงห์ครับ
ยากไหมเรื่องนี้ยากไหม
ก็ยากอยู่นะคะจริงๆใช่ค่ะ
สำหรับเราเรื่องเรื่องแรกเหรอครับเรื่องแรก
แล้วก็เล่นกับ ซี จี ด้วยค่ะ ก็คือฉากเขียวๆเลยค่ะ
เออเล่นกับสิบจียากแค่ไหนยังไง
สำหรับหนูคือยากมากเพราะว่าเป็นแบบซีนทำน้ำตาด้วยซีนทำอารมณ์ก็คือแบบมันไม่มีคนรับส่งก็ยากอยู่ค่ะ ยากมาก
โอ้แต่แรปเปอร์เองก็บอกว่าบทเออใหญ่เกินตัวไหมเป็นผู้ใหญ่เลย
ใช่ครับบทใหญ่เกินตัวผมมากเพราะว่าตอนนั้นผมแค่อายุ สิบสามเองแล้วเขาให้ผมแบบเล่นเป็นผู้ใหญ่อายุ สิบแปดก็
แล้วมันยังไงตอนนั้นมันยังไงยากไหม
ยากมากครับ ตอนนั้น
เออ
ๆเฮ้ย
ก็อุ้ยก็ถือว่า
เขินหรือเปล่า
นิดหน่อย นิดหน่อยมีนิดหน่อยก็เขินเขินที่ว่าเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย คือเราเล่นซีรีส์มาเล่นละครมามันก็ บทบาทมันก็จะแบบพลิกนิดนึงการถ่ายทำก็อาจจะอีกแบบนึงคำพูดอีกแบบนึงอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นบทเรียนใหม่ๆสำหรับพวกเราสองคนด้วยครับ ก็อยากฝากเรื่องภาพยนตร์เรื่องนาคด้วยนะครับ
อ่ะเราอ่ะฟังอ่ะ
อ๋อสำหรับหนูก็ตอนแรกก่อนมีเวิร์กช็อปก็เขินค่ะเขินเลย แต่ว่าพอ
ก็คนมันหล่อ
อ๋อค่ะ แต่ว่าพอหลังจากเวิร์กช็อปเสร็จเราก็แบบมีเราทำความรู้จักกันมากขึ้นไม่เขินแล้วค่ะ
ใช่
ก็เลยแสดงออกมาได้ดีค่ะ
โอเคเนาะโอเคฝากนะโอเคนะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราไปก่อน